ดูนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ฟังก์ชัน key ช่วยนะคะ การ เกิด กรณีที่คัดลอก Copy Paste แล้วก็สูตรของการคำนวณในข้อ เจ็ด นะคะ ออขอขออภัยที่ข้ามไปนะคะ การคัดลอก Copy และ Paste ข้อมูลและสูตรการคำนวณ ถ้าท่านป้อนสูตร ไม่ใช่สูตรแบบ relative นะคะไม่ใช่สูตรที่มีการใส่เครื่องหมาย dollar sign ถูกต้อง นะคะว่า dollar sign หน้าอะไรบ้างเนี่ยนะคะ เวลาท่าน Copy สูตรไปมันจะผิด นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านต้องแม่นเรื่องการ ใส่ dollar sign หน้าสูตรให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะมีการ Copy สูตร ลองให้ท่าน Copy สูตรนะคะ ก็คือมันจะมีตัวลวงว่าถ้า Copy สูตรแบบนี้ไป มันจะถูกหรือเปล่าเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ แปด การป้อนข้อมูลต่างๆ ลงในเซลล์เดี๋ยวนี้ว่าไปแล้วนะคะ ข้อ เก้า ข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ เช่นถ้าเกิดสี่เหลี่ยมมาเต็มเซลล์เลยจะเกิดจะทำยังไงนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งข้อผิดพลาดมันมีเยอะเลยใช่ไหมคะบางทีมันขึ้น sharp error sharp value sharp cal ขึ้นสี่เหลี่ยม นะคะต่างๆนะคะเยอะแยะไปหมด ต่อไปข้อ สิบ การใช้ฟังก์ชันคีย์ไปแล้วนะคะ ข้อ สิบเอ็ด การคำนวณ คำนวณเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลที่ทางทีมผู้จัดทำ ผู้จัดการสอบเนี่ยได้ยกตัวอย่างลักษณะของ output ของข้อมูลมาให้ ดิฉันเลยพยายามเลือกฟังก์ชัน ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คิดว่าเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ฟังก์ชันใน Microsoft Excel หรือว่าในโปรแกรม Spreadsheet เพื่อใช้ในการคำนวณ หรือว่า